น่ากดเราไม่ให้ลุง
นะ น่ากิน เดี๋ยวลุงเอามากินนะ ได้ป่ะลุงกินได้ไหม
ไหนนี่น้ำลุงอยู่นี่แล้วน้ำลุงเจิด
อ่ะ
นั้นเอาไว้ให้ลุงเจิด
เอาไปให้ลุงเจิดไปให้ลุงเจิดลุงเจิดจะแค้น อืม
อืมนี่น้ำอยู่ในแก้วก็มีเนี่ย
เอามันเห็นอีหยังบ่ได้แก้วมันเห็นจังซี่เฮ้ยมันบอก
มันมีแมงอยู่เมื่อกี้ดำๆ
เอา
มีจีจี้เหรอ จีจี้อยู่ในแก้วเหรอ
หายไปแล้ว
โอ้หมดเลย
เอ๊ะเอ๊ะ นะขอขวด
เอาขวดเอาขวดให้ลุงเจิดเอาไปขาย
บุบเลยเอาขวดเปล่าให้ลุงเจิด
เอาให้ลุงเจิดที่มาให้มาทำไม
ให้ลุงเจิดลุงเจิดอยู่ไหน
ขอ ขอขวด
ขอขวดของเรา
ขอบคุณค่ะ
คอควายเข้านา ดีน่าเข้าอะไร
นายเข้าครอก หมาขี้ละ
ปะปะขึ้นบ้านปะเอาซื้อขนมกับลุงบอยเร็วๆซื้อขนม ขอบคุณค่ะไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไปแล้วนะบ๊ายบายกัน
คันกระดาษ
เอาดากอย่างเดียวเลยดีน่านี่ <laughs> ขึ้นบ้านแล้วนะคะอุ้ยใจมา เฮ้ยขอหน่อยพี่พี่ขอหน่อย เก่งจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้มาถือให้ค่ะมาถือให้ค่ะอุ้ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ อ่ะมาถือมาถือ เก่งจังเลย ค่อยๆขึ้นนะคะ เฮ้อกางเกงเธอสีแสบมาก อ่ะหนูขึ้นไปหนูขึ้นไปเดี๋ยวมาขึ้นตาม จ้า ค่ะ อ่ะมาขึ้นตามอยู่ลูกไปขึ้นขึ้น นี่น่าล้างมือก่อนค่ะ ไม่มีใครอยู่ลูก ไม่มีใครอยู่พี่ตาลพี่เมย์ไม่อยู่ โนโนโนอย่าไปเล่นโน เออของป๊าป๊าลูก ของป๊าป๊าเก็บไว้ก่อนไปล้างมือก่อน <coughs> เนาะ ไม่มีป๊าป๊าอยู่ไปล้างมือก่อนค่ะ ล้างมือล้างเท้าก่อน เร็ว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  บอยมาแล้ว
โอ้ย ตกใจหมดเลย
อ่ะ
ไปไหน
กวักมือเรียกเฉยเลยลุงบอยจะพาพี่นัทไป เอออยู่
ไปไหน เราไปอยู่ที่ไหน
ฝากล้างหน่อย ยังไม่ได้กิน ล้างถ้วยนะคะล้างถ้วย